สวัสดีครับผมแหมวันนี้ได้มาอีกแล้วครับของใหม่ เห็นที่เอามาลองเนี่ยคือ มันสะดุดตาตรงขวดมันเนี่ยแหละ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าน้ำอะไรของมันวะ คือมันตั้งโดอยู่เงี้ย แล้วก็มีรูปไปเนี่ย ไอ้สิงโตเนี่ย ไลออนคิง เนี่ยดูยี่ห้อมัน ดูชื่อมัน ไลออนคิง พาวเวอร์ชอต นี่ มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละ แต่ว่าติดใจตรงการออกแบบขวดมันจริงๆ โดดเด่นตรงไหนดูดิ เห็นตอนแรกผมก็งงแล้ว มันอะไรของมันวะ เต็มไปหมดเลย ดู B1 B12 B3 B6 ไอ้นี่อีก vitamin C zinc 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 นี่อีกกระชายดำถั่งเช่าโสม เห็ดหลินจือ มะเขือเทศ อะไรนะมากิเบอร์รี่ ทับทิม โกจิเบอร์รี่ ป๊าด คือยักษ์แท้วะ แต่ดู คุณดู เคยเห็นยี่ห้อไหนมันทำขนาดนี้ เนี่ย โอ้โห เกลือนไปหมดเลย เนี่ย ไม่รู้อะไรของมัน เต็มโคตรโดดเด่น อันนี้ราคาเท่าไหร่วะ 20 เนี่ย ตอนแรกผมก็สงสัยว่ามันยี่ห้ออะไรว่ามันหันอันนี้ออก นั่งดูตั้งนาน อ๋อ ยี่ห้อมัน ไลออนคิง อารมณ์ว่าดื่มแล้วคงเป็นสิงโตเจ้าป่า อุ้ย เนี่ย ดีเด่นตรงเนี้ย ชูก้า 0% ด้วย นี่ vitamin ซีช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง นี่ B12 บำรุงประสาทและสมอง มีส่วนผสมของ zinc โอ้ ได้มาอันนี้ไปเจอมาที่ไหนวะ เดี๋ยว ท็อป ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ โอ้ยอยากรู้ลองกัน นี่ขวดก็เป็นพลาสติกนะ นี่น้ำสีฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะ แล้วก็พลาสติกหุ้ม ต้องฉีก นี่ โอ้โห สีเหมือนน้ำมันก๊าซเลยแวบ อันนี้มันกี่ซีซีวะ เดี๋ยวดูก่อน 200 มิลลิลิตร นี่ความจุ 200 มิลลิลิตร กลิ่นมันแมงๆเว้ย กลิ่นเหมือน น้ำหวานเนี่ย ไอ้พวก กลิ่นมันหอมนะ เหมือนหมากฝรั่ง สิงสิงสิง ดื่มหน่อย ไม่ มันไม่หวานเยอะ หวานนิดๆอ่ะ แล้วก็ คือมันมีรสชาติแค่สองอย่างคือหวานน้อย กับแบบหอมหอมแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ รสชาติมันไม่ซับซ้อน ค่อนข้างจืดด้วยแหละ พอมันไม่หวานเนี่ย มันก็จะมารู้สึกเป็นรสจืดไปเยอะ แปลกดี หวานเหมือนน้ำหวานน่ะแต่น้ำหวานที่แบบเจือจางนะ โอเคครับ วันนี้ ไปก่อนละไว้เจออะไรใหม่ๆจะเอามาให้ดูกัน สวัสดีครับ